สวัสดีครับพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาเด่นล่างแม่นๆ สูตรนี้มาให้ลุ้นมาให้ชมกันครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่พี่น้อง เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ได้แค่2ตัวนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้ว ได้แค่2ตัวมา1ตัวนะครับ มาลองมาลุ้นดูครับพี่น้องว่าสูตรนี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เดินหน้าเข้ามาประมาณ6งวดรวดนะครับน้อง สูตรนี้ไม่ได้ปักหลักนะครับ สามารถมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยได้นะครับ ไม่ปักหลักนะครับ ก็ลองมาดูครับ เริ่มแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ เริ่มแรกที่เขาเดินเข้ามา หรือว่าเป็นงวดแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ เรามาดูครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้ว ก็จะได้1กับ3นะครับ พี่น้องได้1กับ3ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่31นะครับ ก็พอดีก็มา2ตัวมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ พี่น้อง เข้าเป็นงวดแรกของเขานะครับ สูตรเด่นล่างแม่นๆนะครับ เป็นสูตรใหม่พี่น้อง เป็นสูตรใหม่ได้มาก็เอามาแบ่งปันให้กับพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับ ที่ ชอบตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกพี่น้อง ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ผลลัพธ์ก็กองสลากก็ออกอยู่ที่31นะครับ เป็นงวดแรกที่เขาเดินเข้ามาเป็นสูตรนี้นะครับ ลองมาดูครับ ถัดมานะครับ ถัดมาได้8กับ0พี่น้อง ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้8กับ0ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่58พี่น้อง เลข8ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่2ของสูตรนี้พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่58พี่น้อง ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ได้8กับ0นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข8พี่น้องนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูได้นะครับพี่น้อง สูตรนี้ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับ แค่2ตัวนะครับ เรามาดูครับถัดมาได้7กับ9พี่น้องตามสูตรคิดคำนวณ นะครับ ได้7กับ9ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ ออกเบิ้ลนะครับ77พี่น้องออก77นะครับ ก็ถือว่าเลข7ก็มาเข้าทั้งหลัก10และหลักหน่วย ก็ผ่านเป็นงวดที่3ของสูตรนี้นะครับพี่น้อง3งวดรวดแล้วพี่น้อง งวดนี้มาเบิ้ล77พี่น้อง แล้วก็ถัดมาพี่น้อง ถัดมาได้6กับ8ตามสูตรคิดคำนวณกันแล้วนะครับพี่น้องได้6กับ8ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่61นะครับ เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับพี่น้องหลัก10ล่างนะครับ งวดนี้ผลลัพธ์ก็ออกที่61ของกองสลากนะครับ ที่ตัวเลขเขาออกนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่4พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับพี่น้อง ยังไม่ผ่านการ ใช้งานมาเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นงวดนี้แหละ ที่จะเอาใช้งานเป็นสูตรนี้นะครับพี่น้อง งวดวันที่1ธันวานะครับ68นี้นะครับก็จะเป็นงวดแรกของเขานะครับว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ มาถัดมาครับพี่น้องถัดมา ตามสูตรก็ได้7กับ9พี่น้องได้7กับ9ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่87พี่น้อง87 2ตัวล่าง87เลข7ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่5นะครับของสูตรนี้นะครับพี่น้อง ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาครับสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นงวดแรกของเขางวดวันที่1ธันวา68นะครับใกล้จะถึงนี้แหละนะครับพี่น้อง ว่าเขาจะเดินหน้าเป็นงวดที่7หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลเขาเดินเข้ามา6งวดรวดนะครับ ของสูตรนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับพี่น้องถัดมาตามสูตรได้5กับ7พี่น้อง คิดคำนวณกันแล้วได้5กับ7ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกที่37พี่น้องเห็นไหมครับ ออกอยู่ที่37เลข7ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่6พี่น้องยังไม่หลุดเลย6งวดยังไม่หลุดเลยพี่น้อง มาเข้าที่ หลักหน่วยก็คือเลข7พี่น้องเห็นครับ แล้วงวดที่7นี้แหละครับพี่น้อง6งวดรวดยังไม่หลุดเลยแล้วงวดที่7เขาจะได้เด่นตัวไหนกันพี่น้อง ท่านไหนชื่นชอบ คิดคำนวณแบบช่องไทยพารวยอย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พี่น้องได้แชร์กันออกไป เปิดค่าการมองเห็นทางช่องนะครับหรือว่าให้พี่น้องท่านอื่น ได้เห็นนะครับที่ชื่นชอบตัวเลขเหมือนกันนะครับพี่น้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปกันนะครับ ก็แชร์ออกไปกันเยอะๆพี่น้อง เพื่อเปิดค่าการมองเห็นหรือว่า ทางช่องไทยพารวยนะครับ ก็จะได้ ช่องใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องจะได้เจอได้เห็นนะครับเวลาเปิดโทรศัพท์ดูแล้วนะครับก็จะได้เจอได้เห็นทางช่องไทยพารวย เหมือนกับช่องอื่นๆเขานะครับพี่น้องนะครับ ก็จะได้เติบโตเหมือนช่องอื่นๆเขามั่งนะครับพี่น้อง ก็ลองมาลุ้นครับว่า งวดที่7นี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับพี่น้องงวดที่7เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่2ตัวตัวเลขไม่เยอะพี่น้องชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับถ้าไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมแคปสูตรไว้ดูนะครับ สูตรทุกสูตรเรามาแบ่งปันกันนะครับเราไม่หวงนะครับพี่น้อง ช่องไทยพารวยไม่เคยหวงสูตรนะครับ ก็สามารถแคปสูตรไว้ดูหรือว่าคิดคำนวณ นะครับด้วยตัวเองได้นะครับพี่น้องว่าตัวเลขจะออกมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับมาลุ้นเลยพี่น้องว่า ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องเป็นสูตรนี้ได้แค่2ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เดินเข้ามา6งวดรวดนะครับ ลองมาดูครับงวดที่7เขาจะเดินต่อหรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลก็ทำย้อนหลังหมดพี่น้องนะครับโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็ทำย้อนหลังนะครับย้อนหลังแล้วก็วันข้างหน้าเขาจะ ได้เหมือนที่เราคิดคำนวณออกมาเหมือนที่เราคิดคำนวณกันหรือเปล่านะครับ มาลุ้นเลยพี่น้องผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับของสูตรนี้นะครับได้แค่2ตัวนะครับมาลุ้นเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะได้แบบนี้เลยพี่น้องนะครับ ตามสูตรคลิปคำนวณก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ที่ผมขีดไว้นะครับตามขีดเลยบวกตามขีดพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาได้5กับ7นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่37ใช่ไหมครับเลข7ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับพี่น้องเขาจะได้ตัวไหนกันนะครับผมจะใช้ตำแหน่งนี้พี่น้อง ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ รางวัลที่1 6ตัวนี้นะครับพี่น้องแล้วก็หน้าคอ1ที่ผมมาร์กไว้นค1นะครับหมายความว่า นะครับเลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่2นั่นแหละพี่น้องนะครับเลขหน้าที่เขาเขียนไว้เลขหน้า3ตัวจะมีครั้งที่1และครั้งที่2เลขท้าย3ตัวก็จะมีครั้งที่1และครั้งที่2ผมจะใช้ตำแหน่งนี้พี่น้อง ตำแหน่งนี้เลยนะครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่2แล้วเลขท้าย3ตัวครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใช้หลัก10บนนะครับ10บนนะครับ ลองมาดูครับ รางวัลที่1ออกเลยนะครับที่ผ่านมา4แล้วก็5นะครับพี่น้อง8แล้วก็1 4 5ใช่ไหมครับ รางวัลที่1ก็มี6ตัวนะครับ แล้วก็ เลขหน้านะครับ3ตัวครั้งที่2ก็คือ2แล้วก็4 2พี่น้อง แล้วเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ก็คือ3 8 9แล้วก็ครั้งที่2ก็มี2 3 9ครับก็จะเป็นตำแหน่งนี้พี่น้องเห็นไหมครับ รางวัลที่1ก็คือตัวนี้ เลขหน้า3ตัวครั้งที่2ก็คือตัวนี้พี่น้องเห็นไหมครับ แล้วเลขท้าย3ตัวครั้งที่1และครั้งที่2ก็คือตัวนี้ครั้งที่1ก็คือตัวนี้พี่น้องเห็นไหมครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ก็คือตัวนี้ครั้งที่2ก็คือตัวนี้2 3 9จะเป็นแบบนี้พี่น้อง มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้อง ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละพี่น้องมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องได้ ชมได้เห็นกันนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองแคปสูตรไว้นะครับ ครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับพี่น้อง เราไม่ได้บังคับกันนะครับพี่น้อง หลัก10บนบวกกัน3ครั้ง หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง แล้วเลขท้าย3ตัว ครั้งที่1นะครับคือหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง แล้วก็ท้าย เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ก็ใช้หลักหน่วยก็คือบวกกัน1ครั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็บวก8คงที่ทุกครั้งนะครับ ของสูตรนี้นะครับบวก8คงที่ทุกครั้งนะครับ มาลุ้นกันเลยพี่น้อง ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันเนาะสูตรนี้ งวดที่จะถึงนี้นะครับพี่น้อง หลัก10บนก็คือเลข4บวกกัน3ครั้ง3 4 12พี่น้องก็วางเลข2ไว้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็3ตัวหน้าครั้งที่1พี่น้อง3ตัวหน้าครั้งที่2นี่พี่น้อง มันงงแล้วนี่นค2นะพี่น้อง <coughs> ครั้งที่2พี่น้อง ผมงงแล้วเนี่ย ผมใส่ผิดหรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยว ขอโทษนะพี่น้อง3 2 8ไม่ใช่แล้วพี่น้อง เป็นเลขหน้าครั้งที่1พี่น้อง449ก็คือตัวนี้พี่น้อง449นะครับ449นะครับพี่น้อง เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับพี่น้อง ครั้งที่1นะครับ ผมมองผิดไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวตัวเลขก็จะผิดถูกกันอีกนะครับ เป็นครั้งที่1นะครับพี่น้อง3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือตัวนี้พี่น้องเนี่ย602ตัวนี้พี่น้อง602อันนี้จะเป็นเลข0พี่น้องผมจะ อันนี้จะเป็นเลข6นะครับพี่น้องแก้602นะครับพี่น้อง602อันท้ายครั้งที่1นะเนี่ยพี่น้องไอ้เลขหน้าครั้งที่1นะนค1พี่น้อง มองผิดมองถูก อันนี้ก็ท้ายค1ท้ายค2นะครับพี่น้องตามสูตรนะครับพี่น้อง จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะได้ หลัก10นะครับหน้าครั้งที่1ก็เป็นเลข0ก็บวกกัน2ครั้งก็ได้เลข0พี่น้อง อันนี้ก็จะได้เลข6พี่น้อง ตามนี้เลยพี่น้อง หวังว่าจะไม่ได้มาแก้กันอีกนะครับพี่น้องเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมตรวจสอบอีกรอบหนึ่งพี่น้องเพื่อความถูกต้องพี่น้อง449เนี่ยพี่น้องจะเป็นตัวนี้พี่น้องเห็นไหมครับ ทำงวดนี้ก็จะไปออก งวดหน้านะครับพี่น้อง449ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็3ตัวท้ายครั้งที่1และครั้งที่2ก็คือ1ตอง1แล้วก็690ถูกต้องพี่น้อง ตามนี้เลยพี่น้องตามขีดนี้เลยพี่น้องนะครับ มา เพื่อจะไม่เสียเวลาพี่น้องเสียเวลามาเยอะแล้วเนี่ยพี่น้อง2บวก0ก็ได้2นะครับ2บวก6ได้8พี่น้อง8บวก9ก็ได้17ใช่ไหมครับ17เอาเลข7มาพี่น้อง7บวก8ก็ได้15พี่น้อง7บวก8ก็ได้15ก็ วางเลข5เป็นตัวเด่นตัวแรกพี่น้อง <coughs> แล้วก็บวก2คงที่พี่น้อง บวก2คงที่5บวก2ก็จะได้7พี่น้อง ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ5แล้วก็7ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยพี่น้อง พี่น้องชอบตัวไหนกันพี่น้อง พี่น้องชอบตัวไหนกันล่ะ ถูกไหมเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมาทวนอีกรอบ3 4 2ก็วางเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก6ได้8พี่น้อง8บวก9 8บวก9ก็ได้17วางเลข7ไว้7บวก8ก็ได้15เป็นตัวเด่นตัวแรกเลข5นะครับพี่น้อง5บวก2ที่ก็จะได้7นะครับก็ได้5กับ7นะครับผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้พี่น้องเห็นไหมครับ ผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้5กับ7พี่น้อง ได้5กับ7พี่น้อง ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยพี่น้อง แล้วเขาจะมาตัวไหนกันล่ะพี่น้อง5กับ7พี่น้อง <coughs> ลองดูครับพี่น้องชอบหรือไม่ชอบพี่น้อง ได้5กับ7งวดที่ผ่านได้5กับ7ก็มาเลข7พี่น้อง แล้วงวดนี้5กับ7เขาจะมาตัวไหนนะครับเขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับพี่น้อง เขาจะเดินต่อเป็นงวดที่7หรือเปล่านะครับระหว่างเลข5กับเลข7นะครับ ก็ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมา ก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องโดยตรงเลยนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ